嗯。Mm. พ่อแม่พี่น้องเลยเอฟซีทุกๆคนเนาะมาพบมาพ่อกับซาลาเสียงเกาเสียงเฮยตอนนี้เฮากำลังจับตามองงัวเฮากำลังเด็กจ็บท่อเนาะพี่น้องกำลังเด็ก

เ,เกำลังเจีบท้องเนาะพี่น้อง ตอนนี้งัวอีแดงซองกำลังเจี๊บท้องพี่น้องไงเดี๋ยวห้าสิมาจับตาการพิสูจน์ลูกโอ้โบเมนต์เนาะการออกลูกเนาะ ตอนนี้กำลังเก็บอกอย่างวนไปวนมาอยู่เนาะเพราะว่าส่วนบิงส่วนบิงนี่พี่น้องเมคือผูประเสริฐนอผูเพราะว่าบพาว่าซัดหรือคนเมก็คือผูประเสริฐเพราะว่าใหา้ซีวิตแก่ห้ามนอพี่น้องบว่าคนหรือซั์กันตีออกลูก เจ็บปวดแล้วก็ทรมานเนาะพี่น้องก่อนจะได้ลูกออกมาเป็นโตเป็นตนแม่ต้องเสียสละเพื่อสิหับเลี่ยงรูลูกเนาะหนึ่งมากก็คือคือถือพาคาทอกเนาะถัาคนก็นเป็นเวลาเก่าเดือนทางง้วคววยกันสิบประมาณหนึ่งปีเนาะพี่น้องการถือพา แลยค่ะเวลาได้กระเสียงซีวีดเนาะพี่น้องเพราะว่าเจ็บลูกกระสีส่วน,ส,วนส่วนเจ็บส่วนออกส่วนเบ่งเนาะพี่น้องก็สีเจ็บมาเป็นบาทเป็นบาทกระเส้นกันกับพ่นเนาะถ้าเวลาบบเจ็บบบกิวมากกระสีประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องถ้าเวลาเจ็บกิวมากกับสีส่วนเบ่งเนาะพี่น้อง นี่ตอนนี้ก็คือสวนบิงเมื่อย่างตอนนี้ก็สีนอนบิงอยู่นอกพี่นอ้องเดะเดะเดกำลังกำลัง กำลังกำลังกำลังแล้วอึดอึดเอาจะชอยแดงเอาจะชอยลูกอึบอึบ Suuu, dee, Hmm. <sighs> อีกลูกเอาอีกเอาอีก,อกมันฉีดได้แล้วลุนบักบักโดนบักโอนออกแม่ดโดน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 อย่าเข้ามาใกล้ลูกอย่าเข้ามาใกล้อืเนี่ยแล้ว,ดลวเดี่ยแล้วเนี่ยขอบไปบึง อี่ทีเราหักซาลูกลเราโตกเลยได้แม่แม่ตกแล้วออกแม่ดอนเออเด่นเด็ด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 โอ้ฮะมานอนนอนได้ นี่พี่นองลุ่นเนาะพี่น้องเนาะจักแมนไพ่ได้ลุ่นเอาลุ่นจักเสาลาวลือวัวงัวสาลาวเอ๋สีหยังสีหยังตัวแม่คือตัวผู้ตอนรับสมาชิกใหม่คำคุ้นคำคุ้นี จุดจุดอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งลูกลูกอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งลูกเลี้ยเลี้ยแดงเอ้ยเลี้ยเลี้ยลูกเลี้ยให้มันเกลี้ยงอย่าพึ่งลูกตี ตอนนี้กันลูกเพิ่นกันลิหลักลี่เลือนไปแล้วเนาะพี่น้องมุกขนาดพี่น้องเอ้หมูโมโห่หไวตัวผูกคือโตัวเมย์มายังโบเขาไก่ตอนนี้ให้เมย์เพินเลี้ยนะให้เมย์เพินเลี้ยนี่คือกันแบบว่า ซิเลีย่น้ำออกหายเนาะพี่นอ้องมีแต่แม่สามารถเลี้ยงออกหายได้ถ้าอาอกคนก็นคือลลางออกเนาะพี่นอ้องแต่คือในสัตวดพึ่นก็นคือสิเลีย่ออกหายกันแล้วขึ่นกน็สีติงได้เนาะเอาไว้เป็นยังเก็บผูกอยู่เป็นยังเก็บสใส่แห่เออ น้ำมามนฮะกระตุกแตกพี่น้องเอ้ยอในธรรมศาสตร์ของงวเนาะการคลอดลูกสงสัยตัวผูยู่พี่น้องเอ้ย ใส่โตผู๋คนสีแข็งแห้งเร็วเอ้น,เนี่คนสีแข็งแห้งเร็วผู้นี้ผู้นี้ก็นอนเบิงเ่งไงผู้นี้ก็เบิ่งอยู่พี่น้องผู <laughs> ้นี้ก็เบิ่งน้ำนลุดรุ่นสองแม่ลูกนี่อันนี้น,น,น,นั่นอันเนี้ยนั่นหันพี่น้องเกิดมาตัวหน่อยตอนสาวเราเอาลูกกันแหละสาวผู้ได้จำได้กันเลยนี่ผูนี้แหละ พ่นนี่แหละพ่นนี่แหละตัวนัว <c oughs> นนยน่อยกรงยองกรงยองเนาะนี่แหละตอนชาวเราเอาลูกที่ถ่ายคลิปไหมพี่น้องมึงยังไม่ได้ปล่อยเพิ่นเถื่อผัวลูกเพิ่นยังบาอันเนาะตอนนี้ลูกกับพี่แยามลูกโอ้ยได้โตฝูพี่น้องเไงโตฝูโตฝูเด้นะแม่เห็นเบาวะ <laughs> ไปเบิ่งเงินน้ำชาลาวเนี่ยพี่น้อง <laughs> แม่นีูบ้ากระตูปูเรื่องกระตููคือตัวแม่เอะเดี๋ยวเลียไปเรื่อยๆฮันแลเลียไปเลียไปมึงดูเสื้อสีค้องข้อลูกเลยนะโอ้ย เป็นได้ได้ลูกโตผูว่าพี่น้องโตผูคือโตแม่โตผูคือโตแม่ตอนนีเ้นเพิ่งจะเลี้ยหานาทีผ่านไปลูกอยากยืนพี่น้องสิยืนเนียได้ลูก anni. มันยังทะเลเคีงเฮงสั <S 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 ่โม้ยเพราะว่าการกินลูกตัวเองนั้น ถามันกินลูกตัวเองน่ะก็เหมือนที่ว่ามันสีแข้งแห้งลูกมันสีแข้งแห้งเร็วแลวก็สมานแพตัวเองเร็วเนาะพี่เนาะถามงัวกินลกตัวเองเวอาใส่แหนเนาะลูกจะคลนะ้องเดี๋ยวสาวลาไปเอาหวานดีนันนั้นดีกรมไหง้งัวสาวลาากินก่อนเ้อพี่นนอะคือหวานไม่ใหญ่เนาะหวานแต่พอแต่แม่พุ่นแลพี่นนอะ วิธีเอาก็คือข้อาสีแต่งคันหาเอาเนาะซสซคือว่าเต่งคันหาดีนี่คันหาสาวลาวเนาะไมยถึงหวาเข้าสีเอาหวานาเอา้ยาข้าต้องแต่งคันหาเพื่อให้เจ็ดเพื่อให้คิวเนาะพี่นอ้องก็คือเสียเอาไปกินกะหายกะคือเจ็ดใบเนาะพี่นอ้องเกินนั้นก็บ่ไร้ยได้พี่นอ้อง หวานดีมุนลูกอันนี้คือหวานสักมุนลูกหรือวัดดีกรรมนั่นเองเนาะสองสี่หกเจ็ดโอ้ครบแล้วเอาไปแหงง,วงัวเฮาก่อนนาอกพี่นอ้องแหงสังเกตบึงดีๆถ้าใครอยากหูหวานสักมุนลูกหรือหวาดดีกรรมหรือวาดวดีมุนลูกเนาะนี่ก็คือความหูลพื้นฐานของภูมิปัญญาของชาวบ้านหรือว่า ขีดสวบปับนเฮาหรือว่าแต่ละครอบครัวเนาะพีเ<อ>่เนา<อ>ะเอาเด็กกินลูกเดี๋ยวปล่อยให้เมันกินเนาะแดงเอากินหวานนี่เร็วเร็วเดงซองแดงซองแดงซองอ่ะกินหวานนี่ก่อนเร็วเมันยังกินอันนี้เนาะ กินหม่องนำลุกแตกลงจากนี้เขาก็สิมาเอาใบอ้อยเนาะพี่น้องใบอ้อยนี่ไปเผื่อให้หลูกลูกมันออกเร็วเนะใบอ้อยอึ๊บฮาสิเอาใบอ้อยไปหายหัวเฮานะอึ๊บ,บเผื่อว่า

ยังบกกินเวาหนาที่ผ่านไปเนาะพี่น้องกระลุกได้กระลุกได้แล้วเนาะพี่น้องคลิปนี้ฝากก็ไล่กดแชแซกดซับตตะไค่กดกระดิ่งให้สาลาคุณบ้าน,น้องเนี่ยเด้อพี่น้องถ้าบออยากผลาดการติดตามให้กด ก็ดิงดิ้งดิงอยู่ใต้หลังตอนนี้ออกเลยแม่เป้า้เขาสิเตะออาแม่ออาแม่ปังคลิปนี้สอรอกรสิได้อำนาจพระจากพี่น้องไปเพียงตอนนี้แล้วฝากกดไล่กดแซ์กดซับตะไคร้ให้เนเด้อบายบายพบพอกันคลิปหนาเนาะ มากก๋งูกินนุ่มแล้วพี่น้อง